สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์ กรอบเลส พร้อมเชื่อมสายติดนะคะ สายกระกอบที่ร้านเราจะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะ อันนี้งานที่ลูกค้าสั่งทำไว้ เลสพันล้านของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ตัดสายเดิมออกนะคะ ลูกค้าต้องการให้เป็นเงินล้วนนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ ตาม Facebook ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ